บันทึกไทยเบฟหน้านี้คือบันทึกแห่งแรงบันดาลใจ จากฉลวยโสภีพันธุ์กับการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม จากปัญหาค่าใช้จ่ายในครัวเรือนทำให้ฉลวยโสภีพันธุ์เกษตรกรจังหวัดกาฬสินธุ์ได้เล็งเห็นความสำคัญของการใช้พลังงานทดแทน เพื่อลดค่าใช้จ่ายในครอบครัว
อยากเฮ็ดเตาซุปเปอร์อังโลที่แรกอยากปั้นเตาใช้เอง ลดค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ก็บ่ว่าจะเป็นเรื่องของแก๊ส ใช้เองในครัวเรือนจังซี้ เผาถ่านด้วยเตา200ลิตร ซึ่งเผาได้อยู่ตลอดบ่ว่ายามฝนยามแล้งแล้วก็ได้น้ำส้มมะคอนไม้มาเป็นสารไล่แมลงจังซี้เนาะ แม่ก็เลือกเอาของจังซี้ล่ะของ ใช้ในชีวิตประจำวันของเรา
จากการศึกษาและนำความรู้ด้านการอนุรักษ์พลังงานมาปรับใช้ในการดำรงชีวิต โดยการปั้นเตาซูเปอร์อังโล เตาเผาถ่าน และการทำแก๊สชีวภาพสำหรับใช้เองในครัวเรือน
ก็รู้สึกว่าหลายๆพลังงานทางเลือกที่แม่นำเข้ามานี่เกิดจากปัญหาเจ้าของอีหลีจังน้ำบ่ไหลจังซี้แม่ก็มาใช้ก็รู้สึกมันได้ผลก็พอใจค่ะพอใจหลายค่ะได้ความรู้มาก็รู้สึกว่ามันลดรายจ่ายในครัวเรือนเราได้หลายอยู่ ถึงรายได้เราสิบ่หลายเราก็บ่มีรายจ่ายก็สามารถ อยู่ได้เห็นไหมแบบอย่างสบายบ่ต้องไปเดือดร้อนหยังก็พึ่งพาเจ้าของได้
ปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายในครัวเรือนสามารถแก้ไขได้ด้วยการรู้จักเลือกใช้สิ่งที่ดีและคุ้มค่าที่สุด การอนุรักษ์พลังงานจะยังคงเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคนรุ่นต่อไปเช่นเดิม ไทยเบฟขอบันทึก ฉลวยโสภีพันธุ์กับการอนุรักษ์พลังงานและสิ่งแวดล้อม เพื่อส่งต่อแรงบันดาลใจสู่สังคมไทย บริษัท Thaibeverage จำกัดมหาชน